เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้าน สวยพื้นที่เยอะบรรยากาศก็ดีครับไม่แออัดไม่วุ่นวายพื้นที่ หนึ่งไร่เลยนะครับมีบ้านให้สามหลังพร้อมเฟอร์นิเจอร์ พร้อมอยู่ได้เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบโฉนดครุฑแดงนะครับในพื้นที่ก็มีต้นไม้ยืนต้นหลายชนิด พื้นที่เยอะก็ได้เปรียบนะครับทำประโยชน์ได้เยอะบ้านแต่ละหลังก็พร้อมอยู่ โรงจอดรถก็มีให้ครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเพียง สองล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่ครับ บ้านสามหลังเลยนะครับ โฉนดครุฑแดงด้วย สวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นมีเพื่อนบ้าน แต่ละหลังก็สวยนะครับไม่เก่าไม่โทรมครับพร้อมอยู่ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ